ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะนายติดเมะนะฮะ วันนี้เราครับเราจะมา เล่นBattle Mode นะฮะเป็นรอบของอุลตร้าแมนเอสแล้วนะครับโอเคลุยกันเลยนะครับ ผมกลัวเสียงไม่ดังว่ะเดี๋ยวขอตะคอกใส่ไมค์ก่อน <laughs> ได้ยินไหมครับผมอัดไปแล้วนะอุลตร้าแมนเอสแต่ว่าตอนนั้นเสียงเกมมันดังนะฮะผมก็เลยไม่เปิดเลยครับตอนนี้ มันได้ยินเสียงดังเกินไปนะ หรือว่าผมจะเปิดดีครับเอาไหมสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เสียงอยู่ที่ระดับ3ก็พอละ มันได้ยินไหมไม่รู้เหมือนกันนะ มันได้ยินนิดเดียวนะฮะได้ยินนิดเดียวโอเคไหม เอาอะไรได้ยินนิดเดียวฉันก็จะได้ยินนะฮะ เปิดมาเจอเมบิอุสนะฮะเหมือนกับตอนที่ผมอัดเลยนะฮะโอเค สำหรับอุลตร้าแมนเอทนะครับเป็นอุลตร้าแมนยุค โชวะหรือเฮเซียโชวะใช่เป็นยุคโชวะนะครับเป็นอุลตร้าแมนนะฮะลำดับที่ โอ้ยรถขี่ผ่านบ้านผม เป็นอุลตร้าแมนนะฮะคนที่4ใช่ไหม ใช่เป็นคนที่4นะครับ แต่ว่าถ้านับในพี่น้องอุลตร้าจะเป็นคนที่5นะครับเพราะว่า โซฟี่เป็นคนปรากฏตัวนะฮะโอเคผมก็ตีอยู่อย่างเงี้ย <laughs> บอททำอะไรผมไม่ได้เลยนะทำไมบอทอ่อนจังเลยเนี่ย อย่าไปเล่นกับเขา โดนตีไปจึ๊กหนึ่งนะฮะโอเคอุลตร้าแมนเอช เป็นอุลตร้าแมนที่มีท่านะครับในซีรีส์เยอะค่อนข้างเยอะมากเลยครับมากที่สุดในจักรวาลอุลตร้าแมนแล้วนะ เป็นผู้แบบ คิดค้นท่าไม้ตายได้ค่อนข้างจะหลากหลายและสีสันเยอะนะฮะแต่พอมาใช้ในเกมก็ได้เท่านั้นแหละครับ อุ้ยเจอกับโบตันอ่ะซึ่งโบตันไม่เคยปรากฏตัวในเรื่องไอ้อุลตร้าแมนเอชนะครับใช่ไหมไม่เคยปรากฏตัวใช่ไหม เดี๋ยว part หน้าผมว่าผมจะแบบไปหาเกมมาเล่นแล้วนะฮะเกม มาสไรเดอร์ดีไหม ซึ่งพวกนี้ผมก็ชอบมากนะครับตอนเด็กๆผมดูบ่อยก็เลยอยากเล่นเกมมันนะฮะ อะไรนะครับเนี่ย บอลตันนะครับปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในซีรีส์ของอุลตร้าแมนนะฮะแล้วก็มาบ่อย แต่ว่าในอุลตร้าแมนเอซไม่มีนะฮะ <laughs> โอเคมาแนะนำท่ากันดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขอจับบอลตันก่อน แหมมันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับมันวาร์ปได้ด้วยขี้โกงขี้โกง การกดเดินหน้าและกด O นะครับเป็นอุลตร้าแมน ที่มีท่าอะไรก็ไม่รู้ผมคิดไม่ออกนะมันชื่อท่าอะไรอ่ะใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกัน นี่นะฮะโอ้ย มา โอ้ยโดนซะละ ดูนะครับอุลตร้าแมนท่ามันท่าอะไรวะ มันเป็นใช้ในการตัดศัตรูนั่นแหละฮะ ส่วนนี้คือลำแสงเมตาเลียนนะฮะการกดนั่งลงนะครับแล้วก็กด O นะครับ ผมจะเรียกว่าไงดีอ่ะอันนี้เป็นท่าที่2แล้วกันท่าหนึ่งคือท่าเมื่อกี้นะครับ ที่มัน เสกใบดาบออกมานะฮะ เอา ผมจะตายก็ไอ้ท่านี่นะครับ โอเคมาดูท่าสุดท้ายกันครับโอ้มันตามผมมาได้อะแต่กันไม่ได้นะ อุลตร้า เกียวตินใช่อุลตร้าเกียวตินนะฮะ แหมเท่ซะไม่เบา เป็นท่านี้นะฮะถ้าเป็นในซีรีส์นี่คือตัดแบบฉากคอขาดบาดตายมีเยอะนะฮะ ผมจะพยายามพูดให้มันดังๆหน่อยแล้วกันนะฮะไม่งั้นจะหาหูฟังมาใส่ละ <laughs> มันพอผมไปตัดในแอป KineMaster นะมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะฮะ ก็เลยคิดว่าจะ หาไมค์เสริมมาใส่แล้วกันนะฮะ โดนยิงเลเซอร์ใส่หลัง ใครที่เล่นโหมดBattle Mode นะฮะถ้าเจอแจ็คนะฮะเราสังเกตเห็นรูปโปรไฟล์เขาเป็นสีแดงนะครับแจ็คโหดนะฮะแจ็คก๊อตนั่นนะ จริงๆ โอเคกดไม่โดน มาดิ จับไปหนึ่งที ใช้ได้แล้วใช่ไหมถ้า ใช้ได้แล้วโอเคชนะแบบง่ายดายนะฮะ ถ้าเขาต่อสกัดขาผมล้มเมื่อกี้ผมก็ไม่ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค ทุกคนครับถ้าหากยอดซับถึง300แจกอะไรดีอะแจกบัตรทูมันนี่ไหม คือผมไม่เคยมีเหมือนกันนะผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ อุ้ย อะไรขนาดนั้นอะไรขนาดนั้นแล้วผมชอบท่านี้อ่ะ โอ้แต่โดนปั่นแล้วนะ เอเลคิงนะครับมาจากเรื่องของอุลตร้าแมนเซเว่นนั่นเอง รู้สึกว่าจะเกิดมาจากแสงจันทร์ไปโดนอะไรสักอย่างนี่นะผมไม่ได้ดูนะผมเคยฟังเขา spoil โอเคลบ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 โอเค อุ้ย คราวนี้ใช้ลำแสงเมตาเลียนหน่อยแล้วกันโดนโดนโดน โอเค ไปสักครั้งจะไปนี่ทำไมมันยิงให้เรายิงง่ายจัง ถ้าเป็นในซีรีส์นะครับโดนไปทีเดียวคือตายนะฮะแต่ว่าอันนี้มันต้องเยอะหน่อยเลย ประมาณ3ครั้งได้นะฮะ มาดีมาดีไม่กลัวนะฮะไม่กลัว <laughs> รู้แล้วนะฮะว่าเป็นตัวอะไรนะฮะคราวนี้ไม่กลัวละ จับโดนไหมไม่โดนด้วย โอเคกลางอากาศโอ้ยเกือบสวยนะฮะคือช็อตเมื่อกี้นี่สวยมากเลยนะฮะ แต่ช็อตนี้น่าจะสวยกว่า อุลตร้ากิโยตินไปเลยนะฮะ ปาดคอ โหดเหลือเกินอ่ะเอ้ย ตื้อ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 ผมก็จะมาแจกเกมทุกๆแบบนี้ทุกๆครั้งนะฮะ มันเป็นเกมเก่าแล้วแหละไอ้อุลตร้าแมนเนี่ย ซึ่งเวอร์ชันมือถือก็ทำ ออกมาใน Play Store นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันถูกใจคนหรือเปล่ามันไม่ค่อยสนุกใช่ไหม เฮ้ยเอตัวปลอมก็ทำอะไรผมไม่ได้นั่นเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ดีมาดีมาดี นี่นะครับผมปรับปุ่มให้มันแบบว่าเป็นลางๆนะฮะไม่ใช่แบบ ล่องหนไปซะสนิทเลยนะ ผมจะได้เห็นด้วยแหละ คุณผู้ชมใครตาดีก็สังเกตเอาละกันนะฮะอุ้ยผมโดนบอทสวน มันจะเผาผม <laughs> ได้จริงๆด้วย ขี้โกงเหรอ แหมเราตีซะนานเลือดแค่นี้มาตีเรา 2-3 ทีเลือดหายหมด โอเคอุลำแสงเวตาเลียนก็ไม่ได้แล้วนะ บอททำไมหลบดีจังเลย มา มาดิ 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 อุ้ย การกด O ธรรมดานะครับผมจะเรียก Flash Hand ออกมานะ ซึ่งมันจะโจมตีโดยใช้หมัดนี่แหละครับ จะกลายเป็นสายฟ้าที่แรงมากนะ ลำแสงเมตาเลียน โอเค ชนะง่ายมากเลยนะฮะ อุ้ยทำไมตอนนี้มันชนะง่ายจังเลย ปกติผมเล่นนี่แบบ 5 คนนี่มี 10 นาทีนะ จริงๆ เปลี่ยนด่านละ อู้ลงมาในเมืองแล้วนะฮะ เจอกับ อุลตร้าแมนคนแรกนะครับ ผมจะเรียกว่าอุลตร้าแมนเฉยๆแหละ ซึ่งอุลตร้าแมนคนนี้ไม่ต้องเอามาเล่นโหมด battle นะฮะ เพราะว่าใน story ก็เห็น ท่าทางทั้งหมดไปหมดแล้วนะฮะ โอเค part หน้านะฮะเดี๋ยวจะเอาเกม Mask Rider มา cast นะฮะ ลำแสงเมตาเลียน อะไรล่ะเอามือบล็อกเหมือนจะบล็อกได้นะ มันชื่ออะไรท่าเนี่ย <laughs> ใครที่รู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมไม่รู้จริงๆ ตีไม่เข้า ตั้งการ์ด เขาตั้งการ์ดครับผม เดี๋ยวเราจะเรียก Flash Hand ออกมานะ Flash Hand มี2รูปแบบนะฮะ คือการกด O จะเรียก Flash Hand ใช่ไหม พอกด O ในขณะที่มี Flash Hand นะฮะ กด O แบบเฉยๆนะ ไม่ต้องไปกดอย่างอื่นนะฮะ มันจะเป็นการเรียกไฟออกมานะฮะ นี่ ผมกะเวลาได้ถูกต้องมาก อุ้ย ของพูดมาจับผมทันละ แล้วยังไงเขาใช้ท่ากลางอากาศไหม ไม่ใช้นะฮะ เผาไปหนึ่งที เอาไปกินนะฮะ อุลตร้า กิโยติน ใช่ กิโยตินที่ไว้สับคอคนนั่นแหละนะฮะ เขาอ้างอิงมาจากนั่นแหละนะ โอเค อีกคนนึงแล้วกันนะฮะ อุลตร้าแมนทาโร่ แม่รุ่นน้องมาอีกแล้วนะฮะ รุ่นน้องคนนี้โดน buff ดีนะฮะ แต่ว่ายังไม่เท่าซีโร่นะ ตัวจี๊ดนี่จะมี2ตัวนี้เหรอครับ ตัวไม่ใช่อุลตร้าแมนจี๊ดนะ เป็นตัวที่ปังนะฮะ ตัวที่สุดยอดใน ไอ้ หลายๆอย่างนะฮะ ทั้งแบบว่าพลังที่เวอร์วังอลังการนะฮะ อุลตร้าแมนซีโร่นี่คือฝึกใช่ไหม ทาโร่ก็ฝึกนะฮะ ฝึกกับคุณพ่อ แต่ทุกคนที่เก่งต้องฝึกนะฮะ ใช่แล้ว อุ๊ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลือดเขาลดเยอะจังแหละ ลำแสงเมตาเลียน ลูกรักก็ต้องเจอแบบนี้ มา ทำให้อุลตร้าแมนเอทนี่หายไปเลยนะฮะ อุลตร้าแมนทาโร่นี่แบบว่ามีทั้งลูกศิษย์แล้วก็ลูกจริงๆนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าแม่เขาเป็นใครนะฮะ ไอ้ไทกะ แต่ว่าพอไปอยู่ในรันเจอร์นี่เก่งใช่เลือดใช่ยอดเลยนะ เก่งกว่าพ่อมันอีกอะ โอ้เดี๋ยว เราจะโดนท่าขี้โกงมันกินเอานะฮะ โดนตบล่วง จะหลบทันไหมเนี่ย มันวิ่งเข้ามาในระยะพอดีนะฮะ โอเคนะผมสำหรับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ